สวัสดีครับผมโค้ชแม็กครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับวิธีการสร้าง sale page นะครับในการที่เราจะแชร์สินค้าหรือบริการออกไปนะครับ แล้วจะเป็นรูปแบบของการขายสินค้าที่หน้าตาของ sale page ก็เหมือน Website นะครับที่เราสามารถที่จะมีรีวิว มีรายละเอียดของสินค้าอย่างครบถ้วนเลยนะครับ ให้เพื่อนๆครับเข้ามาที่หน้าแรกของ moomall ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกสินค้าผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการสร้าง sale page นะครับ อันนี้ผมจะไปเลือกสินค้าที่อยู่ในหมวดของ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี นะครับ อ่าเราก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการที่จะไปโปรโมทผ่านโซเชียลมีเดียหรือว่าส่งลิงก์ให้กับเพื่อนๆของเรานะครับ อ่านี่ผมจะลองดูสินค้าตัวนี้นะครับ สินค้าตัวนี้มีชื่อว่า Fuora Beta Glucan C นะครับ ก็จะเป็นอาหารเสริมนะครับที่จะสร้างภูมิคุ้มกันและก็บำรุงผิวนะครับ วิธีการสร้าง sale page นะครับ ให้เราคลิก sale page ที่อยู่ด้านบนนะครับ เสร็จแล้วให้ใส่รายละเอียดของสินค้าของเรานะครับให้เพื่อนพิมพ์รายละเอียดสินค้าลงไปในช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะใส่รีวิวที่เป็นตัวเราเองนะครับ ที่รู้จักผลิตภัณฑ์นี้หรือลองที่จะใช้แล้วเป็นยังไง เราก็สามารถพิมพ์ชื่อของเรานะครับ แล้วก็ข้อความรีวิวของเราได้นะครับ ซึ่งใน sale page เองก็จะมีรีวิวของสมาชิกนะครับที่เคยซื้อสินค้านี้นะครับ ก็จะมีรีวิวของทุกคนนะครับ เสร็จแล้วให้เราสร้างชื่อลิงก์ sale page ที่เป็นชื่อของเราเองนะครับผมก็จะใช้ชื่อเดียวกับผลิตภัณฑ์นะครับ ก็อาจจะตัดตัวอักษรบางบางตัวออกนะครับเสร็จแล้วให้เราใส่ ไอ ดี ไลน์ ของเราตรงนี้นะครับเสร็จแล้วให้เรากดสร้างหน้า sale page ได้เลยนะครับตอนนี้สร้างเสร็จแล้วนะครับ เราอยากจะไปแก้ไขก็กดปุ่มแก้ไข อยากจะดูตัวอย่างก็กดปุ่มดูตัวอย่างตรงนี้นะครับ อันนี้ผมลองแชร์แชร์ sale page ของผมเนี่ยไปยังกลุ่มทดสอบดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเวลาที่เราเข้าใช้งานจริงนะครับตอนนี้ผมแชร์ไปแล้วนะครับ ลิงก์ sale page ล่างสุดนะครับ ก็จะเป็นชื่อผลิตภัณฑ์ แล้วก็ลิงก์ sale page ที่เราสร้างเมื่อกี้นี้นะครับ และหากมีคนสนใจที่คลิกลิงก์นะครับ เข้ามาดูสินค้านะครับ ก็จะเข้ามาที่ หน้า sale page ของเรานะครับ ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้านะครับ ราคา ข้อมูลสินค้าทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ ภาพสื่อต่างๆ ก็จะช่วยแนะนำสินค้าเราได้อย่างดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ใส่ชื่อนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่ต่างๆ เพื่อทำการจัดส่งนะครับ และยังสามารถที่จะ ติดต่อเราผ่าน ไลน์ ได้ด้วยครับ ก็แค่คลิก ไลน์ เข้าไปก็จะเป็น ไลน์ นะที่เราสามารถพูดคุยกันได้นะครับ ถ้ากดสั่งซื้อนะครับ ก็จะทำการชำระเงินผ่านไทย คิว อาร์ ได้เลยนะครับ ก็เป็นวิธีการที่เราจะมียอดในการสะสม เอ็ม พี ง่ายๆ ด้วยการแชร์สินค้าบริการที่อยู่บนแอป moomall นะครับ เราก็สามารถสะสม เอ็ม พี เพื่อที่เราจะ สะสมเป็น เอส พี หรือ อี พี ได้นะครับ หรือเรามีคะแนนเกินมาแล้วเนี่ย เรายังสามารถกระจาย เอ็ม พี ของเราไปให้กับทีมงาน เพื่อที่เขาจะเป็น เอส พี อี พี ได้อีกอีกแรงหนึ่งนะครับ ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับ ที่เราจะสามารถสร้าง เอ็ม พี ขึ้นมา